สวัสดีค่ะ 大家好ค่ะ วันนี้นะคะวันนี้พี่ๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ มาอัดคลิปวันนี้อะไรเอ่ยเด้งๆออกมา อะไรเอ่ยขาวๆมีลายแอดมินคะอะไรเอ่ย <laughs> ทายหน่อยสิอะไรเอ่ยขาวๆมีลายเด้งๆ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะมางานพิเศษงานมัดหมี่ขาวพิเศษกันค่ะพี่ๆ วันนี้มีไม่กี่ผืนนะคะ วันนี้จะมีแค่5ผืนมาแบบมาเซอร์ไพรส์นะคะ โอเค ไปที่ผืนแรกกันเลยค่ะ ผืนแรกนะคะจะเป็นขอไข่หนึ่งค่ะ ขอไข่หนึ่งมี1ผืน1เดียวนะคะ นี่ตัดกางเกงออกมาแล้วแบบเก๋ๆทำแบบกระเป๋าด้วยนิดนึง เป็นสายเท่ๆนะคะน่ารัก ตัวนี้นะคะ เนื้อผ้าคือน้องปรับนิ่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมส่งเลยค่ะ สวย สวยจริงๆ
ลายเดียวกันกับกางเกงแอดมินเลย
แสดงว่าจิกเลย <laughs> ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะลายนี้น้องจิกไปแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่งท่านนะคะพี่ๆรับได้อีกหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะลายนี้ ปังมาก ตัวนี้ราคา 1,800 บาท หน้ากว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตรนะคะ ตัวนี้มี 1 ผืน ลายนี้มี 1 ผืน รีบเข้ามานะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ผืนต่อไปเลย ผืนนี้มี 2 ผืน ลายนี้มี 2 ผืนนะคะ ขนาดเหมือนกันเลย ขนาดหน้ากว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตร ราคา 1,800 บาท รหัสขอไข่ 2 ค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจ แคปภาพแล้วก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้แบบ เครือขาวมีปุย น่ารักเป็นอมตะมาก เป็นธรรมชาติมากค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ปุยสามารถแต่งได้นะคะ แต่งเพิ่มเติมได้ ดู เนื้อผ้า ดีงามเวอร์วังมาก ตัวนี้คือปรับนิ่มให้เรียบร้อยพร้อมส่งค่ะ เห็นไหม น่ารักมาก สต็อกแน่นๆ วันนี้รอบนี้ได้มาไม่เยอะนะคะ ได้มานิดเดียวเองรอบนี้ ต้องดูพี่ๆแล้วว่า first come first serve นะคะ <laughs> ตัวนี้รหัสนะคะ รหัสขอไข่3ค่ะ ขอไข่3มี3ผืน ตัวนี้พิเศษยังไง พี่ๆคะสังเกตนะคะ ตัวนี้ของเขาจะเป็นโทนเขียว เห็นไหม
เป็นเขียวมิ้นท์
ตัวนี้ เป็นเขียวมิ้นท์ค่ะ น่ารักมาก ตัวนี้มีปุยให้ด้วย ตัวนี้ราคา 1,800 บาทนะคะ ขนาด 1x2 เมตร ตัดกางเกง สวยมาก ไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้แบบช่วงนี้ชอบกางเกง <laughs> มีอะไรเข้ากางเกงหมดจริงๆอยากตัดเสื้อคลุมด้วยแต่ว่า เอาไว้เซอร์ไพรส์พี่ๆดีกว่านะคะ <laughs> ต่อไปนะคะผืนนี้ อย่าลืมนะคะพี่ๆท่านใดสนใจแคปหน้าจอส่งเข้า inbox ได้เลยค่ะ ผืนต่อไปตัวนี้รหัสขอไข่4นะคะพี่ๆขอไข่4ตัวนี้มี2ผืน ตัวนี้จะเป็นกระต่อยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆอุ้ยไม่ใช่ พูดเพจตัวนี้จะเป็นฝางค่ะพี่ๆ หวานมาก น่ารักมากนะคะ มีปุยด้วย เนื้อผ้านี่แบบ ละลายในปากได้ละลายไปแล้วค่ะพี่ๆ <laughs> นุ่ม เพราะว่าน้องปรับนิ่มให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะคะ เนื้อผ้าดีมาก ถ้าพี่ๆซักแบบซื้อไปแล้วซักอีกรอบเขาจะนุ่มได้กว่านี้ค่ะ อันนี้คือนุ่มได้นุ่มนะคะ แต่ว่ายังไม่สุด ถ้าพี่ๆรับไปแล้ว ซักต่อไปจะนุ่มได้อีกค่ะ เนื้อผ้าทิ้งตัวดีนะคะ เวอร์วัง ผืนสุดท้ายค่ะ ลายสุดท้ายตัวนี้มี3ผืนรหัสขอไข่5ค่ะพี่ๆ อย่าลืมนะคะพี่ๆ first come first serve นะคะ รหัสขอไข่5นะคะ มี3ผืนลายนี้เป็นโทนขาว มีปุยด้วย น่ารักเวอร์ ราคา 1,800 บาทเท่านั้นค่ะ 1,800 บาท รหัสขอไข่5นะคะ ขนาด1 คูณ 2 เมตรค่ะ น่ารักมาก อ่ะ หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอ๊ย มาไวไปไวจริงๆ ก็ยังไงก็ต้อง จบกัน ไม่ใช่ว่าจบกันสิ ต้องขอลาพี่ๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีผ้ามาใหม่ เดี๋ยวน้องมาอัปเดตให้นะคะ ตัวนี้ก็มี5ผืนแบบออเดิร์ฟเบาๆ ถ้าพี่ๆอะไรสนใจอย่าลืมนะคะ สเต็ปน้องคือ first come first serve รีบมารีบจับรีบจองรีบเป็นเจ้าของ เพราะหัวใจยังว่าง ขอบคุณค่ะ